สวัสดีครับ อยู่กับผม Idiot TV วันนี้ผมจะมาเปิด OBB 100 กล่องให้เพื่อนๆดู ยังไงก็ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าจะรวยหรือจะ ก็ให้มันรู้กันไป ก็ตอนนี้ครับในเซิร์ฟเวอร์ Valkyrie เนี่ย OBB ตกอยู่ที่กล่องละประมาณ 30,000 บาท 100 กล่องเนี่ยก็ตกประมาณ 3M ครับ ก็ตอนนี้ M แล้วประมาณ100นึงนี่เท่ากับผมเอาเงิน 300 กว่าบาทเนี่ยมาทิ้งเลยนะ ถ้าเกิดมันเจ๊งนะก็เดี๋ยว ไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ ก็ผมแอบเจ็บคนเดียวครับ ตอนแรกผมคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมาดูผมเปิดตรงนี้ผมเซิร์ฟเพิ่งเปิดผมแอบมาเจ็บคนเดียวดีกว่าแบบเงียบๆ ผมขอรัวไปทีละ10กล่องดีกว่า โอ้โห10กล่องผ่านไปครับ ได้ดาบนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปส่องทีเดียวดีกว่า โอ้โห เปิด OBB ได้ OBB หรือที่ตรงนี้มันยังไม่ใช่นะ ผมลองเดินเดินแล้วเปิดดิ เฮมไม่มาเลยเหรอ ไหนลองเดินเดินแล้วเปิดดิ โอ้โห ขอไปทีละ10กล่องนะ เดี๋ยว โฉบ MC แล้วเปิด โอ้โหครับ เดี๋ยวลองไปปลดนก ลองปลดนกด้วยเผื่อมันไม่ชอบนก เฮมมาแล้วครับ เฮมมา ขอไปยาว ขอไปสั้นดีกว่านะ ไปสั้น หูแอง หูอีวิล ถ้าได้หูอีวิลมานี่ ผมบอกเลยฮะ โคตรฟิน ผมชอบมากหูอีวิลนะ ที่คาดผมอีวิลดิ เดี๋ยวผมเอาไปทำเป็น หูอีวิลต่อ เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนว่าจะ มา ต่อกันดีกว่าฮะ อุ้ย ปิดก่อน ดาบมาเยอะนะ แต่มันจะดีหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง น้ำหนักเกินอีกแล้ว เดี๋ยวผมเอาของไปฝากคลังดีกว่า แป๊บหนึ่งครับ มา 12 กล่อง รัวเลยดีกว่า หมดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ดูของสวมใส่ดีกว่า นี่คือไม่ค่อยได้อะไรเลยเนาะ ถือว่าน้อยมากฮะ มีดาบ กี่มือวะ ดาบมือเดียว3เล่ม มีโบ1อัน แล้วก็มีเสื้อ มีเฮมอันเดียวฮะ เดี๋ยวเปิดกิฟต์บ็อกก่อน พวกของอะไรนี่ไม่รู้ได้อะไรเหมือนกัน บุ๊กเอาไปทำอะไรได้วะ ทองมาดิ <laughs> เจอชิบหายเขาเปิดกันเป็น100กล่อง ยังไม่ได้เลย เราจะมาเอาธงเอาทอง มีกี่อันวะ ไม่ต้อง DC ด้วย ไม่ชอบ DC ฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า ว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแบบเปิดมาปุ๊บแล้วก็หน้านี้เลยนะ อุ้ย มา อุ้ย เมื่อกี้แหละ โอ้โห ไม่อยากจะเลือกเลย เฮ้ย ผ้าปิดตาปะโห ไม่ใช่ คิดว่าผ้าปิดตา กักคุงรู้ปะเฮ้ย กักคุง2รูครับ เซเบอร์3รู โอ้โห ผมไม่เจ๋งแล้ว รอบนี้ อันนี้มันทำอะไรได้อะ มีราคาไหม ไทเดน3รู ไม่เจ๋งแล้วฮะ โอ้โห นี่เฮม ไอ้ห่า อันนี้คือดาบอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าคือดาบอะไรนะ นี่กาต้าอะไรฮะ กาต้าใบ อันนี้อะไรเนี่ย โกลิง นี่สนับ4รู โอ้โห เฮ้ย อันนี้มีราคาผมจำได้ โอ้โห นี่แคป โอเคครับ เดี๋ยวขอใส่นี้มันคืออะไรวะ อ๋อ เหมือนคล้ายๆที่คาดผมช่างมันเถอะ ดูแต่ดูรวมๆแล้ว ไม่เจ๊งนะฮะ ได้เซเบอร์3รูมา 2M ไทรเดน3รูประมาณ 8-9 แสน แล้วก็กักคุง 2 รู ก็สรุปครับรอบนี้รวยแล้วแน่นอนครับ เมื่อผมกำไรเนี่ยมี EP ต่อไปแน่นอน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ